สวัสดีค่ะ PangBoyCH Channel เองนะคะเกม MineCraft ก็จะมาสอนสร้างบ้านกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนสร้างบ้านเอ่อ ก็เป็นบ้านทั่วไปนั่นแหละ บ้านเอาชีวิตรอดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นแบบเอ่อมีร่มด้านหน้าอะไรแบบนี้ด้วยเหมือนแบบเอ่อพวกนี้นั่นเองนะคะ หลังคาเพิ่มขึ้นมา โอเค เราไปดูวิธีการสร้างกันเลยนะคะ อุปกรณ์หลักๆก็จะมีดังนี้นะคะ จะมีไม้โอ๊ก ไม้แปรรูป บันไดสองสีนะคะ แล้วก็ slab slab ไม้สนนะคะ แล้วก็รั้ว แล้วก็ cobblestone นั่นเองนะคะ วิธีการสร้างนะคะก็มีดังนี้นะคะ ให้เราใช้ไม้โอ๊กนะคะ วางตรงนี้ก่อนนะคะ สูงขึ้นมาสี่บล็อกเช่นเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็หันมาทั้งหมด เอ่อ ห้าบล็อกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาบล็อกที่หกนะคะ แล้วก็ตรงนี้ห้าบล็อกเหมือนกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสประมาณเจ็ดคูณเจ็ดเนาะ อืม โอเค วิธีต่อไปนะก็ให้เราเอ่อปูพื้นก่อนเนาะ ทุบตรงนี้นะคะ ห่างมาหนึ่งบล็อก แล้วก็ตีตรงนี้เลย ตรงนี้ไม่ต้องตีนะภายในเอ่อ เกี่ยวกับกรอบๆอะไรแบบนี้เนาะ ตรงเสาไม่ต้องตีนะ แล้วก็วาง cobblestone เลยนะคะ จะเป็นพื้นบ้านอะไรก็ได้นะคะ จะเป็นไม้ก็ได้เนาะ หรือจะเป็นอื่นๆก็ได้ แต่ว่า cobblestone ก็ถือว่าโอเคเข้าได้อยู่นะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ oak wood plank ทำไม้แปรรูปนะคะ วางขึ้นมา สี่บล็อกเหมือนกันนะคะ ตรงนี้เว้นไว้หนึ่งบล็อกทำเอ่อทำวางหน้าต่างนะคะ แบบนี้ วางไว้ก่อนให้ดูให้ดูก่อน <laughs> แล้วก็ปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็บันไดกับหัว แล้วก็มาทางด้านนี้นะคะ วางไปเลย มุมก่อนเนาะ แล้วก็ตรงกลาง ตรงนี้ทุบซะหน่อยนะคะ อาจจะเติมเป็นบันไดก็ได้เนาะ แล้วก็กลับหัวแบบนี้ อาจจะเพิ่มความแบบดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็ วางเหมือนบ้านหลังที่แล้วเช่นกันนะคะ เว้นช่องนี้ไว้เนาะ ซ้ายและขวาแบบนี้ ตรงนี้ก็ทำเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ ตรงนู้นน่ะ บันได ไปกับหัว โอเค ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็วางรั้วเลย จะใช้เป็นบล็อกธรรมดาก็ได้เนาะ แต่อันนี้คือเพื่อแบบความมิติคือแล้วแต่คนนะคะ ก็ว่าจะชอบแบบไหน ชอบสไตล์แบบไหนนะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็มาทำหลังคากันเลยดีกว่า ก่อนอื่นให้เราทำ cobblestone ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ห่างมาสองบล็อกให้แบบนี้เนาะ ทุบมาสองบล็อก แล้วก็วางแบบนี้นะคะ ตรงนี้ทุบมาสองบล็อกก็ได้เดินทางเดินออกไปนะคะ แบบนี้ แล้วก็วางรั้วนะคะ ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ สามบล็อกเท่านั้น เสร็จแล้วก็วางบันไดไม้สนนะคะ แบบนี้เลย คุ้นๆไหมมันเหมือนบ้านริมชายหาดไหม แล้วก็วางสแลบนะคะ โอเค แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ห่างตรงนี้มาหนึ่งบล็อก โอเค แล้วก็วางบันได แบบนี้นะคะ สองด้าน ตรงนี้ยังไม่ต้องนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นหลังคาแบบยื่นออกมาอีกแบบหนึ่งนะคะ แบบนี้เลย หันด้านนี้ ซ้าย ขวา อุ้ย ฝนตก แล้วก็บันไดกลับหัวนะคะ บันได บันไดกลับหัว ปึ๊บ แบบนี้นะคะ หรือจะวางเป็นสแลบก็ได้นะตรงนี้ จะเปลี่ยนมันก็ได้ เสร็จแล้วก็วางบันไดกลับหัวแบบนี้นะคะ ตรงนี้ด้วย แล้วก็วางตรงนี้ยาวโลด จากคอมเมนต์นะคะ ก็มีคนให้ทำเป็นบ้านห้องลับบ้าง หรือว่าบ้านอะไรต่างๆนานาก็เดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ตรงนี้ก็ทำให้มันเชื่อมเชื่อมกันนะคะ โอเค อืม แบบนี้ ตรงนี้ก็วางสแลบนะคะ ตรงนี้ก็วางบันไดไปเลย มันต้องวางกลับหัวก่อนเนาะ อืม โอเค โอเค แล้วก็บันไดกลับหัวตรงนี้นะคะ บ้านนี้จะแปลกกว่าบ้านอื่น คือเราจะใช้การวางบันไดแบบนี้นะคะ ไม่ใช่แบบนี้ แบบนี้ไม่เอานะคะ เป็นแบบนี้แทน ซึ่งถามว่าทำไมนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน อยากได้แบบแนวใหม่ๆบ้างนะคะ บันไดตรงนี้ แล้วก็สแลบ เอ่อ บ้านหลังนี้จะมีห้องใต้หลังคาให้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าจัดมาให้แล้ว ตรงนี้นะคะ ก็วางสแลบเหมือนบ้านหลังแล้วเลยนะคะ ก็คือเนี่ยตรงนี้วาง โอเค แล้วก็ไปอีกด้านหนึ่ง เราจะไม่ปิดธรรมดา เราจะทุบตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็วางบันได แล้วก็สแลบนะคะ แบบนี้ อาจจะตามกันไม่ทัน เดี๋ยวเราทำให้ใหม่นะคะ นี่ วางบันไดก่อนก็ได้นะคะ สแลบ แล้วทุบตรงกลางนี้นะคะ เป็นสแลบ จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ หรือจะปิดไปปกติเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าอาจจะทำนี้เป็นลายๆแปลกๆก็ได้เนาะ โอเค เสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปด้านในก่อน วางบล็อกไม้นะคะ สองด้าน ตรงนี้วางรั้วเนาะ หนึ่ง สอง สาม ส่วนตรงนี้นะคะ ให้วางโอ๊กวูดนะคะ แล้วก็รูปแบบนี้ ตรงกลางนะคะ แล้วก็วาง เดี๋ยวเหลือเป็นบันไดตรงนี้ด้วยนะคะ จะเป็นบันไดด้านนี้หรือว่าด้านนู้นก็ได้เนาะ แล้วแต่เลย เอาตรงนี้แล้วกัน โอเค ก็เหลือแค่ของตกแต่งอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเราดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ อุปกรณ์ตกแต่งก็จะมีประมาณนี้นะคะ จะมีประตู กล่อง โต๊ะคราฟ เตาเผา บันไดลิงนะคะ trapdoor ปุ่ม เตียง แล้วก็พรมนะคะ โอเค เดี๋ยวเราวางประตูตรงนี้ก่อนเลยเนาะ แบบนี้นะคะ ให้มันเข้าไปด้านใน มันจะได้เชื่อมกับบันไดนะคะ แล้วก็วางปุ่มตรงนี้ก็ได้ ตกแต่งอะไรแบบนี้ให้มันดูสวยงามนั่นเองนะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค แล้วก็เข้าไปด้านในบ้านเลย วางเตียงตรงนี้ก็ได้เนาะ บัก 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 เฮ้ย โอเค นะคะ แล้วก็จะวางโต๊ะคราฟตรงนี้นะคะ เตาเผาอะไรแบบนี้ ก็ว่ากันไปอยู่ได้สองคนก็ได้นะ กี่คนก็ได้ แล้วก็วางบันไดลิงนะคะ แล้วก็เอา trapdoor นะคะ ปิดตรงนี้ เอ่อ แล้วก็ใช้ chest นะคะ วางแบบนี้ ห่างไว้หนึ่งบล็อกจะวางเตาเผาก็ได้นะ ตรงนี้ก็วางตรงนี้ก็ได้ เผื่อได้กล่องเพิ่มนะคะ มันเปิดได้นะคะ ทุกกล่องเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นบันไดไง อืม เออ ใช่ แล้วก็มี torch ด้วยนะคะ อย่าลืม ปักตรงนี้ที่เราทำจุด mark ไว้นะคะ ตรงนี้อาจจะแบบมีไฟนิดหน่อยตรงนี้ก็ได้เนาะ ตรงกลางพอดีเลย แล้วก็มีพรมนะคะ พรมตรงครัวอะไรแบบนี้นะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ บ้านแบบนี้ ชิวๆง่ายๆนะคะ แบบอยู่ได้ชีวิตรอดอะไรแบบนี้นะคะ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรกันมากแล้วนะคะ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ